อะไรมันเข้ามาใหม่นะคุณดูนี่ UMP ครับเดี๋ยวเราจะมาเหมาเลยก็อันนี้เป็น UMP ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานใช่ปะเข้ามาเมื่อวานปะใช่เลยก็เดี๋ยวเราจะดูท่าก่อนนะครับ detail ก็เลเวลแรกนะครับก็จะเป็นstat ปืนนะครับก็จะเป็นธรรมดานะครับก็นี่เลยอีล็อกก็แก๊กเลยครับนี่ก็ damage 1นะครับลั่นไว้1นะครับลบ reload 2นะครับผมเลเวล2ก็จะเป็นมันจะลด reload 2จาก2เหลือ1นะครับถ้าเป็นเลเวล2นะส่วนเลเวล3ก็จะเป็นเนี่ยเหมือนมีเวลา Q เนี่ยเลเวล2เวลา Q มันจะขึ้นเนี่ย เห็นปะสีเหลืองๆอ่ะแล้วก็เลเวล3ครับก็จะเหมือนมีไฟตรงตูดอ่ะนั่นแหละเลเวล4ก็กระสุนหนออ๋อเวลายิงมันจะเป็นแบบเหมือนเอฟเฟกต์เวลายิงอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็บวก damage 1นะครับเพิ่ม damage อีก1ก็เป็นนั่นแหละดูอันนี้ก็อะไรเวลาฆ่าหรอเวลาฆ่าอ๋อเวลาสบตาก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนเลเวล6นะครับก็จะเป็นก็อันนี้ก็จะเป็นเลเวล6ก็จะเป็นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยรูปปืนหรออ๋อรูปทรงปืน ก็จะแบบมีไฟแล้วแบบเหมือนแบบปืนมันแบบเพิ่มความเท่ขึ้นไปอีกนี่ก็จะ unlock อะไรเนี่ยคืออะไรวะไม่รู้อ่านไม่ออกครับ แล้วก็ต่อไปเวล7นะครับก็จะเป็นปืนกลายพันธุ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นปืนกับตั๊กแตนโยงๆนะครับก็ดูนี่มันจะเป็นนี่ นี่เลยนี่ก็จะเป็นท่านะครับ ปั๊บปั๊บเชดค่อนข้างเท่นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมเตรียมดวงมากับชุดตั๊กแตนโยงๆนะครับคนดูก็จะเป็นชุดสีเหลืองนะครับนี่เป็นชุดตั๊กแตนนะครับใครบอกเป็ดแล้วผมจะเตะเลยเด้อ ไปเดี๋ยวเราจะไปสุ่มเลยเอ้ยมันเป็นหางนกยูงปะใช่ปะมันเป็นหางนกยูงปะคนดูเรามาใช้กล่องกันไหนวะเหมา แต่ ใช่ครับชุดตั๊กแตนครับเอ้า อ๋ออันนี้คืออะไรอะต่อเลยมันคือตั๊กแตนครับใครบอกเป็ดครับโอ้ย เอ้ยแค่สองอันแรกนะเนี่ยคนดูมันออกของแบบนี้เลยเหรอเนี่ยจริงอ่ะเอ้าเอ้ยถ้าอีกอันเป็นปืนนี่แบบสุดเลยนะ คือหลักๆครบแล้วนะนี่ ได้ไหมล่ะ น่าแค่ มาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปแค่นั้นแหละรู้อยู่รู้หมดแหละผมบอกเลย เวลาสายตามันจ้องกับปืนอ่ะมันรู้เลยว่ามันจะออกอันไหนอันสุดท้ายเห็นไหม ไม่ต้องสืบครับ น่า ตัวปากก่อนแม่งร้องสุดท้ายโอเค ถือว่าโอเคครับไม่เกลือครับไม่เกลือไม่ได้สุดท้ายครับอันนี้ก็ล่มใครจะหาใช่ก็เอาเถอะเอาเลยเด้อสูใครจะเอาก็เอาไปเถอะไปเรือนไหนวะอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ คนดูคิดว่าผมควรจะซื้อกล่องไว้ทีละเท่าไหร่ดีกดตู้เกือบออกครับแต่เราไปจะเอานี้ก่อนก็เติมจะได้เป็นกล่องนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อกล่องก่อนคนดูว่าซื้อทีละเท่าไหร่ดีตั๊กแตนตรงไหนมันคือตั๊กแตนครับเราจะซื้อ 3,000 เลยทีเดียวแล้วก็เราก็ใช้ส่วนลดเอาผมว่าน่าจะโอเฮ้ยมันกล่อง50เลยเหรอวะหรือปกติว่าคนดูปกตินี่หว่าเราก็ใช้ส่วนลดก็จะเป็น 2,400 นะครับไม่ก็เอาให้คุ้มดีน้องเดี๋ยวเราดูเพชรก่อนเมื่อกี้ผมหมดไปกี่เพชรมาคนดูประมาณ1,000ป่ะ แค่ปืนอะ แล้วผมจะจดว่าผมหมดเท่าไหร่อันนี้ 2,400 คนอื่นหมด 14,000 2,400 2,400 ละ เราดูก่อนมันจะได้เวลอะไรผมเช็คก่อน 1,400 กดไลค์ก่อนเร็วๆขอ1,000 ไลค์เอ้าผมยังไม่ได้เปิดนี่หว่าเอาเปิดแล้วนี่หว่าเดี๋ยวอัพโอ้ย 2,400 ได้ตั้ง300 อันน่ะอัพไปเลย ปั๊บ ปั๊บ บับ ขาดอีก140อันจะเวล5ก็จะเป็น2,800ถ้าผมมีส่วนลดนะโอเคมีเอาโทเค็นไปแลกพี่มีส่วนลดอยู่700ต้องซื้อกล่อง80มันลด700เพชรหรอยังไงวะคุณดูยังไงวะ40กล่อง2,000เพชรใช้ส่วนลด700คุ้มกว่าเอาหรออันนี้2,800ละไม่เป็นไร ไหนวะส่วนลดไหนวะไหนอะส่วนลดซื้อตรงไหนอะส่วนลดไหนอะโทเค็นแดงมันแลกหมดแล้วน้องพี่เอามาสลุยด้วยกุ้ยหมดแล้ว4,800แล้วนะเดี๋ยวกดไป4,800ก็เป็น6,000 7,200ก็เป็น7,200นะเดี๋ยวกดอีกรอบแล้วกันเพราะว่าส่วนลดมันมีกันไม่เป็นไรถือว่าโอเคก็เป็น7,200ละ แต่นี่ใช้ส่วนลดนะ นี่ก็เป็น7,200เดี๋ยวเราก็ดูก่อนว่ามันได้ถึงไหนละ ครับ เฮ้ยเกือบแล้วว่ะ 7,200ถ้าตัวลดหมดแล้วต่อไปก็7,200ก็เป็น9,600 9,600ต่อไปก็เป็น9,600 9,600มีส่วนลดอ๋อส่วนลดหมดแล้วสวยแล้วเมื่อกี้7,200แต่ผมจดไว้ก่อน7,200ปั๊บ ส่วนลดมาอีก10กล่อง เป็น500 1,000 1,500 2,000 2,500 3,000โอเค อีก 3,000เดี๋ยวดูก่อนมันเท่าไหร่ละโอ้เยอะเลยว่ะเฮ้ย 3,000 ละก็ยังไงก็หมื่นอัพแน่หมื่นเพชรอะมีไม่พอแล้วว่ะฉะนั้นไม่ต้องใช้ส่วนลดแล้วกันอีก300คนดูว่าอีก300ชิ้นคนดูว่าต้องเอากี่กล่องคนดูพิมพ์บอกผมมาเลยนะผมจัดเลยผมไม่ใช้ส่วนลดอะคนดูบอกผมดิคนดูว่ามันต้องอีกเท่าไหร่เนี่ยอีกเท่าไหร่โทเค็นน้อยเดี๋ยวผมเช็คก่อนเนี่ยอีก3ประมาณ251คนดูว่าอีกกี่กล่องกดไลค์ก่อนเอาเร็วๆขอพันไลค์นี่โอ้ตั้ง1,500คนน้องๆน้องไม่คิดจะกดเอ้ย เอาไปก่อน อันนี้ที่อ๋อที่แรกมา น้องบอกพี่ก่อนว่ามันจะกี่กล่อง80กล่องเหรอเอาขอพันไลค์อะคนดูเอ้ยคนดูช่วยกด1,500ไลค์แล้วผมเอาเลยผมเอา60กล่องโอเคอะ60 65 65 65 60 65แล้วกันเอา65 65แล้วกันมันขาดไปประมาณ200กว่าอันอะมติเอกฉันท์ไป60เลยจบ ปั๊บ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 แล้วเมื่อกี้60กล่องเท่าไหร่3,000ใช่วะใช่ก็บอกอีก3,000บวกอีก3,000พอแล้วมั้งครบ เหลือเฟือด้วย ก็อันนี้หมดไปกลมๆ14,000ครับคนดู 10,400 เพชรครับ UMP นี้ผมหมดไป 14,000 เพชรครับประมาณนั้นขอบคุณแก้วนะครับพี่โก้หวานใจสิบขอบคุณมากครับอยู่ที่มาโดนแล้วก็แชร์วัดนะครับ14,000ครับ14,000เพชร
Join the battle.
14,000เพชรนะ
Be the legend.
ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สองยอมเป็นตัวสำรองไหนวะไหนท่ามันอยู่ไหนอะมันคือท่าอ๋อแอคแอคแอคเดี๋ยวไปแอคเดี๋ยวไปแอคคนอื่นหมด20,000ไม่เป็นไรครับโอเคทั้งหมดหมดไป 14,000 เพชรนะครับเอากลมๆ1,500นั่นแหละ 15,000 15,000โอเค